ทรัพย์สินที่ตัวเองคุยนักคุยหนาและครอบครัวมีอยู่นั้นโกงคดโกงเจ้ามาผมมีทีเด็ดจะเล่าให้ฟัง คุณเยาวณีนิรันดรชื่อเล่นชื่อคุณกิ๊กซึ่งเป็นที่รู้จักดีในแวดวงไฮโซคนชั้นสูงแต่หายหน้าหายตาไปจากสื่อมวลชนไม่ปรากฏตัวเลยแม้แต่นิดเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าอายไม่ทราบว่าเพราะอะไรเป็นเพราะถูกอับอายเพราะถูกเปิดโปงว่าทรัพย์สินที่ตัวเองคุยนักคุยหนาและครอบครัวมีอยู่นั้นไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือการทำธุรกิจอย่างตรงไปตรงมาของตัวเองแต่แท้ที่จริงแล้วคือการคดโกงมาจากสถาบันกษัตริย์จึงไม่กล้าออกสังคมนับตั้งแต่นั้น ผมจะมีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนว่าท่านขุนนิรันดรเนี่ยโกงทรัพย์สินของเจ้าไปผมมีรายชื่อโฉนดหมดผมกำลังเรียบเรียงหลักฐานและผมจะไปถ่ายรูปให้ดูว่าบางจุดที่เข้ามาพัฒนาเป็นอสังหาริมทรัพย์ในระดับสูงนั้นแท้ที่จริงแล้วมันคือทรัพย์สินของราชวงศ์จักรีที่ถูกโกงไปคนประเภทนี้ผมรับไม่ได้จริงๆผมนับถือคนที่ทำมาหากินอย่างตรงไปตรงมาทุกบาททุกสตางค์ได้มาด้วยหยาดเหงื่อตัวเองและความสามารถของตัวเองแต่ไม่ได้ไปคดโกงใครมาไม่ได้ไปหลอกลวงว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นทำเพื่ออนาคตงานที่ตัวเองทำนั้นเดินหน้าไปสู่อนาคตหลอกลวงตอโหลดตอแหลไม่ใช่หรืออีกคนหนึ่งก็บอกว่าร่ำรวยขึ้นมาเพราะว่าทรัพย์สินตัวเองทั้งที่เป็นทรัพย์สินที่ปล้นมาจากเจ้ารอดูเรื่องของคุณเยาวณีนิรันดรคุณกิ๊กเรื่องที่ดินที่ตระกูลนิรันดรท่านขุนนิรันดรโกงคดโกงเจ้ามาผมมีทีเด็ดจะเล่าให้ฟังแต่มีคนคนหนึ่งบอกไม่คืนถ้าเป็นรัชกาลที่เก้าจะคืนผมทิ้งไว้แค่นี้ที่เหลือท่านผู้ชมตีความเอง